ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง แผนนี้ผีใช้ไม่เวิร์ก สี่ สอง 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 ของรังนิก และแล้วก็มาถึงวันนี้สำหรับความพ่ายแพ้ในนัดแรกของราล์ฟ รังนิกด้วยการเปิดบ้านไปโดนวูฟแฮมตันเฉือนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่ต้องยอมรับเลยว่าน่าผิดหวังมากๆ จริงๆแล้วโปรแกรมของแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่ที่รังนิกเข้ามาคุมทีม มันก็ดูจะไม่ได้ยากเย็นอะไรอยู่แล้ว ไล่มาตั้งแต่คริสตัลพาเลส ยังบอย นอริช นิวคาสเซิล และเบอร์ลี่ แต่ผลการแข่งขันก็ดันออกมาแบบทุลักทุเลซะอย่างนั้น แน่นอนว่าส่วนหนึ่งอาจเป็นผลพวงมาจากโควิดในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นี่ว่านี่คือเกมที่ หก แล้วที่รังนิกเข้ามาปรับจูนทีม ซึ่งในเกมเมื่อคืนนี้จะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มกันที่เรื่องของระบบการเล่น สี่ สอง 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 ที่รังนิกเชื่อมั่นมาโดยตลอด นับตั้งแต่ที่เข้ามาคุมทีมนัดแรก จนถึงตอนนี้มันก็มีเครื่องหมายคำถามโตๆเลยว่า ระบบนี้มันเหมาะสมกับพวกเราแล้วจริงๆหรือ เพราะผลงาน หก นัดที่ผ่านมา มันทำให้แฟนๆ อดคิดกันไม่ได้เลยว่า ระบบนี้มันไม่เวิร์กจริงๆ ด้วยผลการแข่งขัน ด้วยรูปเกมอะไรก็แล้วแต่ มันก็เริ่มชัดเจนขึ้นเลยว่าขุมกำลังที่พวกเรามีอยู่ในมือณตอนนี้ ยังตอบสนองต่อแผนของรังนิกไม่ได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้บอกว่าแผนของรังนิกไม่ดี แต่ทรัพยากรที่มีก็ต้องสอดคล้องไปกับแผนด้วย ซึ่งจุดนี้น่าสนใจเลยว่า เกมต่อไปรังนิกจะตัดสินใจเปลี่ยนระบบการเล่นเลยหรือไม่ เพราะในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกับยังบอย เขาเคยใส่ระบบ สี่ สาม สาม มาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องดูว่าระบบนี้จะเป็นอีกระบบหนึ่งที่รังนิกเตรียมใส่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตหรือไม่ ในสถานการณ์ตอนนี้ที่ สี่ สอง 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 จะดูไม่ค่อยเวิร์กแล้ว ในขณะที่คู่มิดฟิลด์ตัวกลางของเราอย่างเมื่อคืนนี้อย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่กับเนมันยามาติชก็ต้องยอมรับเลยว่าไม่ได้มีผลงานอะไรที่โดดเด่นมากขนาดนั้น เพราะทำอะไรกันไม่ค่อยได้ นอกจากวิ่งไล่บอลกันไปไล่บอลกันมา โดยที่ทั้งคู่ทำเสียการครองบอลร่วมกันไปถึง สิบเก้า ครั้งตลอดทั้งเกม มันเป็นปัญหาเดิมๆที่พวกเราต้องเจอกันมาโดยตลอด ทำให้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตลาดการซื้อขายหน้าหนาวนี้ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางหรือมิดฟิลด์ตัวรับ จึงกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สุดที่ทีมต้องเสริมเข้ามาให้ได้ อย่างน้อยๆก็หนึ่งคน ส่วนประเด็นที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสถูก drop ไปเป็นแค่ตัวสำรองในเกมนี้ หลังจากที่พ้นโทษแบนกลับมา ก็มีการวิเคราะห์กันว่าราล์ฟ รังนิกต้องการสร้างความกระหายกับตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดส เพราะต้องยอมรับว่าฟอร์มก่อนหน้านี้ เขาก็ไม่ได้ดูร้อนแรงอะไรขนาดนั้น จนมีเสียงวิจารณ์ว่าหมด passion แล้วหรือเปล่า แต่เมื่อรังนิกตัดสินใจส่งบรูโน่ลงสนามในฐานะตัวสำรอง เขาก็สร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลย จนเกือบใส่สกอร์ให้ทีมได้อีกด้วย ถ้าลูกนั้นดันไม่ไปชนคานเสียก่อน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่ดีในการเห็นบรูโน่ลงมาเปลี่ยนเกมได้ เพราะก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นเขาลงสนามตั้งแต่ สิบเอ็ด คนแรกอยู่แล้ว ซึ่งถ้ารังนิกตัดสินใจ drop บรูโน่ในเกมนี้ ด้วยเหตุผลของการเรียกความกระหายจริงๆ ก็ถือว่าผลงานของเขาก็ตอบโจทย์ให้กับรังนิกได้อีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือฟิลโจนส์ที่ได้มีโอกาสกลับมาลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกครั้งในรอบ เจ็ดร้อยสิบสอง วัน และยังเป็นการออกสตาร์ตตัวจริงอีกด้วย โดยผลงานในเกมนี้โจนส์ทำออกมาได้อย่างน่าประทับใจมากๆ ถึงแม้ทีมจะเสียประตูไปหนึ่งประตูก็จริง แต่ตลอด เก้าสิบ นาทีที่เขามีจังหวะการสกัดบอลสวยๆ เข้าประทัดแจ่มๆให้เห็นกันอยู่ตลอด รวมถึงลูกเก๋าประสบการณ์ที่ต้องยอมรับว่าพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ด้วยตอนนี้อายุก็ปาเข้าไป ยี่สิบเก้า ปีแล้ว ถือว่าเป็นวัยกำลังพีคเลยสำหรับตำแหน่งนี้ น่าสนใจเหมือนกันครับว่า หลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดนี้ รังนิกจะให้โอกาสฟิลโจนส์ได้สัมผัสเกมอย่างต่อเนื่องเลยหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้รังนิกก็แอบชมอยู่เสมอว่าโจนส์เป็นนักเตะที่มีทัศนคติที่ดี และเขาก็พร้อมที่จะให้โอกาสคนแบบนี้ได้อยู่เสมอ และสุดท้ายก่อนจะจากกันไป เพื่อนๆมองว่าผลงานที่ผ่านมาของราล์ฟ รังนิกเต็มสิบให้กันเท่าไหร่ และยังเชื่อมั่นกันอยู่หรือไม่ ว่ากุนซือรายนี้มีดีพอที่จะพาแมนยูไนเต็ดไปรอดจนจบฤดูกาลนี้ คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ